ป้ายสีเขียวเป็นป้ายแนะนำทางปกติ ป้ายสีน้ำเงินเป็นป้ายแนะนำทางพิเศษทางด่วน เขตปลอดภัยห้ามเปลี่ยนช่องจราจร ป้ายเตือนมีสิ่งกีดขวางให้ชิดซ้ายหรือชิดขวา ถังแบรีเออร์กันชนหัวเกาะ ป้ายแนะนำสนามบิน อีก ห้าร้อย เมตรถึงด่านเก็บเงิน แถบเหลืองดำเตือนมีสิ่งกีดขวาง ป้ายเตือนให้ระวังป้ายสูง สามจุดสอง เมตร ป้ายเตือนทางโทเชื่อมทางเอกจากขวา เขตปลอดภัยห้ามเปลี่ยนช่องจราจร เส้นเตือนให้ทางรถทางหลักผ่านไปก่อน ขอบคุณที่กดติดตามครับ